เคล็ดลับต้านแก่ การดูแลตัวเองแบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้เลย ทุกคนก็สามารถที่จะแบบชะลอวัยได้จริงๆนะ สามารถที่จะดูแลให้ผิวเราแบบมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงในระยะยาวได้จริงๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ข้อแรกที่จะแบบทำมาต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็อ้างอิง relate กับงานวิจัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นทานคอลลาเจนเปปไทด์สำหรับตัวเดียวแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็นคอลลาเจน pure ที่ไม่ปรุงแต่ง You are what you eat ทานคอลลาเจนได้คอลลาเจนเต็มๆนะคะ ไม่ได้แบบผสมสารปรุงแต่งต่างๆ หรือว่าสีกลิ่นรสต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะปลอดภัยสุดเพราะว่ามัน clean มัน pure นี่คือปลอดภัยสุดแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เกิด C-Care มาจนถึงทุกวันนี้ด้วย ปีนี้ก็ 12 ปีแล้วนะทำไมถึงทำคอลลาเจน pure ย้อนกลับไปสัก 13-14 ปี ตัวเองก็อยู่ในวงการ food อยู่แล้วทำในด้านของแผนก R&D นะ ชื่อเต็มๆนะก็คือ Research and Development นะคะ อยู่ในฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ เดี๋ยวก็ทำ Create Product ต่างๆ ที่เรากินกันอยู่ในทุกวันนี้ก็จะเคยมีผลงานที่เดียเคยทำไว้นะคะ ซึ่งจริงๆเดียผ่านในกลุ่มที่มันเป็นอาหารที่มันเป็น processed food มาเยอะมากทุกคน อาหารเกี่ยวกับการผ่านการแปรรูปเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ snack ขนมต่างๆ มีสารปรุงแต่งเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มซูริมิซูริมิเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นแบบทำพวก Product เกี่ยวกับลูกชิ้นปูอัด เราก็อยู่ในวงการ food มา เห็นในเรื่องของกระบวนการผลิตแล้วก็ create สูตร คือจะอยู่ในวงการสารปรุงแต่งมาเยอะมากทุกคน แม้กระทั่งอยู่ในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เราก็อยู่ในวงการที่มันเป็นเกี่ยวกับ additive ทั้งหมดเลย หรือว่าเป็น ingredient สารปรุงแต่งต่างๆ มาเยอะไปหมดเลย มันก็เลยแบบพอเราอยู่ตรงนั้นมาเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโห คือเราก็มองอนาคตตัวเองแล้วเนาะ เราเห็นแต่การปรุงแต่งมาเต็มเลย แล้วก็แบบว่าอาหาร real food เนี่ยมันถูกแบบแปรรูปไปเยอะมากๆเลย จนแบบมันจับหน้าตาไม่ได้แล้ว มันผ่าน process เยอะมากๆ แล้วก็คุณค่าก็แทบจะแบบไม่มีแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นการทอดเป็นอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีการปรุงรส มีรสชาติ 1 2 3 โอ้โห กว่าจะเป็นอาหารหนึ่งได้นี่คือแบบมีวัตถุดิบหรือว่า ingredient หรือว่าสารที่มันใส่เข้าไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นอาหารนะคะทุกคนที่มันกินได้มันเป็น food grade ซึ่งมันไม่ได้แบบอันตรายในแง่นั้นนะ ตอนนั้นเดี๋ยวก็รู้สึกว่าแบบเริ่มเอียนแล้วกันอธิบายง่ายๆ เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเยอะมากเลย จนแบบวันหนึ่งเดี๋ยวก็รู้สึกว่าแบบ back to basic เดี๋ยวก็เล็งเห็นตัวคอลลาเจนเนาะในตลาดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าวันนี้เราแบบทำคอลลาเจนที่แบบว่าไม่ได้ใส่ผสมอะไรไปเลยอ่ะเออซึ่งจริงๆจะคาดหวังว่าเราอยากกินอะไรที่ pure บ้างอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นด้วยอีกหนึ่งจุดเลยที่เป็นพอยที่สำคัญโอ้จะผ่านสิ่งที่มันปรุงแต่งมาเต็มไปหมดเลยนะในช่วงชีวิตการทำงานเนาะประสบการณ์แต่ก่อนที่เป็น R&D นะก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าในระยะยาวแล้วตัวเราเองอีก แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อีกเดี๋ยวสนใจแค่นี้นะทุกคนคุณพ่อคุณแม่ที่จะสามารถแบบทานในระยะยาวได้แบบปลอดภัยจริงๆ แล้วก็เป็น pure คอลลาเจนจริงๆ มันก็เลยเกิดเป็นแบบ C-Care ขึ้นมา ในวันนั้นยังไม่ได้มีแบรนด์ C-Care ขึ้นมาเลย มันแค่แบบจุดตั้งต้นเล็กๆ อันนั้นเองว่าเราอยากกินอะไร clean clean back to basic แล้วก็รู้สึกว่ากินได้ทุกวันแล้วก็ปลอดภัย สมัยนั้นก็คือคอลลาเจนก็คือแบบแรก ๆ เลยในประเทศไทย เพราะว่าต่างประเทศก็คือเขาทานกันมาอยู่แล้ว ในยุคนู้นเดี๋ยวก็ได้แบบว่า sourcing เกี่ยวกับตัวคอลลาเจนก็แบบหาคอลลาเจนทั่วโลกเลยว่าแบบมีอันไหนตัวไหนที่แบบเราจะกินมันต่อเนื่องได้เนาะมันก็เลยกลายเป็นแบรนด์ C-Care คอลลาเจนในทุกวันนี้นะ